สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้หนึ่งคัน คันนี้นะครับมาแล้วครับสภาพงามสวยเดิมโรงงานแน่นอนไมล์แท้ แปดหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับผ่อนชิลผ่อน สี่พันสามร้อย โดยประมาณ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ Nissan Sylphy เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เกียร์ออโต้ตัวท็อปปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงซื้อสดออกห้างเลยครับคันนี้ให้ทะเบียนสวยๆนี่ไปเลยครับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับสภาพงามหนึ่งในพันคัดเกรดพรีเมียมมาฝากนะครับกับ Nissan Sylphy ตัวท็อปนะครับปุ่ม Push Start นะครับมีแอร์หลังพวงมาลัย multifunction Center Lock Airbag เอ บี เอส นะครับกุญแจ keyless ไมล์แท้ แปดหมื่นสามพัน กิโลเมตรนี่เลยครับจัดไปใครที่กำลังหาใช้งานนะครับสภาพสวยๆวันนี้จัดโปรโมชั่น สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทบอกเลยครับว่าสุดคุ้มและก็สวยมากๆใครที่หารถใช้งานนะครับ Nissan Sylphy เรียกว่าได้ออปชั่นนะครับมีแอร์หลังด้วยนะครับตัวนี้กุญแจ keyless นะครับรถสภาพสมบูรณ์สุดๆกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับภายในสวยเบาะหนังสภาพงามๆนะครับมือเดียวป้ายแดงดูแลดีมากๆนะครับคันนี้นะครับมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วยนะครับกุญแจรีโมทครบ book service ครบนะครับดูแลศูนย์ตลอดนะครับไมล์แท้ แปดหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับน็อตสวยไม่เคยชนน็อตไม่ขยับนะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับการันตีว่าไม่เคยชนนะครับเป็นมือเดียวป้ายแดงซื้อสดออกห้างมาเลยครับรถเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคยชนนะครับการันตีใครที่หารถใช้งานก็ฝากไว้ด้วยนะครับรับทะเบียนนี้ไปเลยนะครับรับทะเบียนเบอร์มงคลไปเลย มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับกับรถสวยๆสภาพงามนะครับเซลฟี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับด้วยสภาพด้วยปีด้วยราคาและบวกกับออปชันที่ให้มานะครับก็ถ้าใครชอบนะครับรับรองว่าคุ้มมากๆดูแลไม่ยากครับดูแลสบายครับหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับตามกลุ่มต่างๆของเซลฟี่นั่นแหละครับสำหรับคันนี้ผมคัดและเช็คเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณและที่สำคัญคือความชอบนะครับรถสภาพนี้ราคานี้ถูกใจหรือไม่มาเช็คชมดูได้เลยครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆนะครับชุดแต่งรอบคันสีสันสวยๆเงางามขัดเคลือบไว้ให้เรียบร้อยกับ Nissan Sylphy เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เกียร์ออโต้ตัวท็อปเลยครับสวยมากๆครับคันนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆใครได้ไปยินดีด้วยครับได้สภาพป้ายแดงไปเลยครับภายในงามมากๆนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับถ้าท่านหารถใช้งานนะครับนี่เลยครับสวยหรูดูดีมีระดับในราคา สองแสน ต้นๆผ่อน สี่พันสามร้อย ประมาณผ่อนได้หกปีนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับบริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยเครดิตดีรอรับรถออกรถศูนย์บาทก็ได้นะครับคันนี้บริการจัดส่งให้ทั่วไทยครับรับรองว่าได้รถทุกกรณีใครที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือคันนี้ยังไม่พร้อมไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับยังมีคันอื่นๆลงมาทั้งเดือนลงทั้งวันลงทั้งปีนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับแอร์ออโต้นะครับเย็นหน้าเย็นหลังเลือกได้เลยครับรถสมบูรณ์สุดๆนะครับสวยระดับนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่ ลองมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับมินบุรี รถสวยสภาพดีราคาน่าจับน่าจองเอาไปใช้งานนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง เราคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ส่วนการคัดรถเป็นหน้าที่เราครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็ครวมถึงการันตีให้ด้วยครับว่าสวยจริงสภาพดีจริง มาชมมาเช็คดูรถได้เลยครับ รถสวยหน้าเดิมท้ายเดิมครับ งามมากๆ สุดคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้